เริ่มแล้ววันนี้ จังหวัดต่อไปนี้เตรียมรับพายุฝนฟ้าคะนอง ระวังลมแรงเกินไป ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของพายุฤดูร้อน และพื้นที่เสี่ยงภัย ที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนกันเลยทีเดียว แต่ที่น่าเป็นห่วงและต้องเฝ้าระวัง คือสถานการณ์ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า รวมถึงลูกเห็บตกที่อาจส่งผล ทำให้ข้าวของเสียหาย พื้นที่ใดบริเวณใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเรื่องพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยของเราซึ่งวันนี้จะเป็นวันแรก ที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลาง จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ โดยจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และพัดไปในทิศทางเดียวกัน กับลมในระดับล่าง จากการพัดของลมในลักษณะดังกล่าวนี้ จึงเอื้ออำนวยต่อการเกิดฝนมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรา มีพายุฤดูร้อนโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง ซึ่งบางพื้นที่อาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ วันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดหมายว่าในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นพื้นที่แรกที่ต้องรับกับพายุฤดูร้อน โดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่ จากโมเดลจะเห็นเป็นพื้นที่สีเหลืองถึงสีแดงซึ่งกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ซึ่งต้องเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวได้รับทราบว่าพื้นที่จะได้รับผลกระทบมักจะมาเป็นแนวเป็นช่อง อยู่ในพื้นที่แคบๆไม่ได้ส่งผลกระทบกระจายตัวปกคลุมอยู่ในทุกพื้นที่โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เท่านั้น อีกทั้งลักษณะอากาศโดยทั่วไปก็ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดปกคลุมอยู่อย่างต่อเนื่องเช่นกัน ส่วนในบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ อาจจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่เล็กน้อยบางแห่งประมาณร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ในบริเวณจังหวัดลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก กาญจนบุรี ราชบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด ซึ่งพื้นที่ทั้งสามภาคนี้จะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครวันนี้มีฝนน้อยได้เพียงร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้น โดยจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส สำหรับภาคใต้จะมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส โดยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้มวลอากาศเย็นจะเคลื่อนตัวต่ำลงมามากยิ่งขึ้นเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยมากขึ้นซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะของอากาศทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมถึงลูกเห็บตกต่อเนื่องและอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการคาดหมายว่าพื้นที่ที่จะได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน จะกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดน่านและอุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร ชัยภูมิ อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด โดยจะมีพื้นที่ได้รับผลกระทบประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ แต่ในบริเวณจังหวัดใกล้เคียงของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่กล่าวมาแล้วข้างต้นอาจมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ได้เช่นกัน ส่วนบริเวณภาคใต้ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนจากโมเดลแสดงให้เห็นว่าในวันดังกล่าวจะมีฝนน้อยโดยจะมีฝนฟ้าคะนองได้เพียงร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นส่วนมากฝนจะเกาะกลุ่มอยู่ในบริเวณทางด้านทิศตะวันตกของภาคส่วนพื้นที่อื่นๆจะมีฝนกระจายตัวเพียงเล็กน้อยบางแห่งเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายนจะเห็นได้ว่า ในช่วงดังกล่าวจะเป็นช่วงที่พีคมากที่สุดซึ่งจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ในทุกๆภาคโดยจะมีพื้นที่สีแดงและมีพื้นที่สีเหลืองเข้มกระจายตัวอยู่ในบางแห่งด้วยนั่นแสดงว่าในช่วงดังกล่าวจะมีพายุฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักรวมถึงจะมีลมกระโชกแรงและฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่า พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายนกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ซึ่งต้องชี้แจงและย้ำชัดว่าพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนั้นจะกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในบริเวณที่เกิดแนวปะทะของมวลอากาศเย็นที่เข้ามาช้อนกับความร้อนชื้นในบริเวณประเทศไทย จึงขอแจ้งข่าวลักษณะอากาศดังกล่าวเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้เตรียมตัวรับมือกับพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกที่ส่วนมากมักสร้างความเสียหายไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนทรัพย์สินผลผลิตทางการเกษตรรวมถึงอันตรายต่อชีวิตซึ่งหลายๆท่านอาจจะได้พบตามข่าวสารที่ผ่านมาว่าพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นบางครั้งทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วย จากนั้นมาดูโมเดลต่อไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงและฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมถึงลูกเห็บตกกระจายตัวเกิดขึ้นได้เกือบทุกภาค ยกเว้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกแถบชายแดนไทยลาวนะคะที่จะมีฝนน้อยเนื่องจากการเคลื่อนตัวของมวลอากาศเย็น ที่เข้าปกคลุมอยู่ก่อนหน้าจึงทำให้ความชื้นลดลงแต่มวลอากาศเย็นก็ได้เคลื่อนตัวและอ่อนกำลังลงไปจากบริเวณประเทศไทยแล้วจึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้จากการพัดนำความชื้นของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดแบบต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งหลังจากนั้นบริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มได้รับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแทนจึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราอุณหภูมิจะกลับมาสูงขึ้นส่งผลทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ทั้งในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณดังกล่าวและการพัดนำความชื้นจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่จนถึงสิ้นเดือนเมษายนเลยทีเดียว โดยเมื่อเราดูโมเดลสภาพอากาศแบบต่อเนื่องนี้จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางช่วงบางเวลาแต่ลักษณะอากาศโดยทั่วไปก็ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนอกจากต้องเฝ้าระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงไม่ควรสวมใส่โลหะควรหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายที่อาจเกิดต่อสัตว์เลี้ยงเอาไว้ในระยะดังกล่าวแล้วให้เฝ้าดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดตลอดช่วงด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ